อ่ะทำอะไรคะ
ซื้อโทรศัพท์
เดี๋ยววันนี้จะมาร้องเพลงให้ฟังนะทุกคน เธอรู้ว่าเป็นแบบนี้ฉันจะไม่รักเธอ ที่ย้อนเวลากลับไปจะเดินผ่านเธอไปเฉยๆตอนนั้นที่เธอยิ้มมา ฉันควรลบสายตา มันคงจะดีกว่านี้ถ้าไม่รู้จักกันฉันควรเดินหนีไปในวันนั้น ไม่น่าไปรักเธอเลย เบื่อ เบื่อ นี่วันนี้ขับรถแข่งกับ BTS เลยนะคะผม เฮ้ สุดยอดจริงๆ ขี้นกเนี่ยนะโฟกัสขี้นก
แปลกๆ
นี่ขับแข่งกับ BTS นะจ๊ะ หรือว่ามันคือตึก
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.